สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็สิมาผัดคะน้ากุ้งสดนี่คะน้านะคะเพื่อนๆหั่นเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย อันนี้กุ้งสดค่ะเพื่อนๆ ก็มีน้ำมันหอยนะเอ้ยโทษทีมีน้ำมันมะกอกค่ะเพื่อนๆแล้วยายใส่สองอย่างทั้งซีอิ๊วทั้งน้ำปลานะคะ มีน้ำตาลนิดใส่นิดนึงแล้วก็อันนี้น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ อันที่ต้องใส่ประจำขาดไม่ได้ก็ผงชูนะคะ ผงนัวค่ะเพื่อนๆ อันนี้กระเทียมสับเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ มาเรามาทำกันค่ะ เทน้ำมันนะคะ กับข้าวทำง่ายๆเพื่อนๆไม่ยากค่ะ ง่ายๆสบายๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็กระเทียมลงเจียวก่อนนะคะ ขูด ช้อนขูดออกค่ะ ดิบ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆ เอากุ้งลงค่ะเพื่อนๆ กุ้งกับผักคะน้าจะลงไล่ๆกันนะคะ เพราะว่า กุ้งสุกไวคะน้าก็สุกช้าค่ะ ก็ลงพร้อมๆกันเลยนะคะ จะได้สุกพร้อมกัน ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ เยอะแล้วจะเลี่ยนน้ำมันหอย ถ้าคนไม่ชอบทานนะคะ ถ้าคนชอบทานก็อร่อย คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใช้น้ำตาล ครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆแล้วแต่คน แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ยายจะใส่สองอย่างบางคนเขาก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาวอันนี้ใส่น้ำปลาด้วยค่ะเพื่อนๆจะได้อร่อยอร่อย ผงนัวนิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบใส่เนาะ แกก็ไม่ค่อยชอบแต่ก็ใส่นิดนึงค่ะเพื่อนๆ ผัดไม่ยากค่ะผัดง่ายๆ กุ้งสดนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยไว้ในตู้เย็นเวลาจะทำเอามาปรุงอาหารง่ายมากค่ะเพื่อนๆ น้ำในผักกำลังออกค่ะเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นต้องไปเดาะน้ำนะคะเพราะว่าน้ำในผักก็เยอะค่ะเพื่อนๆคะน้าพอผัดเหมือนผักบุ้งนะคะจะมีน้ำในตัวนะคะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเอาน้ำใส่นะคะ น้ำในผักก็โอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ กุ้ง ก็สุกพอดีเพื่อนๆ กุ้งกับผักคะน้าสุกพร้อมกันเลยนะคะ อร่อยเพื่อนๆ มีความหวานนิดๆอร่อยมาก ผักคะน้าต้องสุกนะคะเพื่อนๆ ถ้าคะน้าไม่สุกจะเหม็นเขียวนะคะ เห็นไหมน้ำผักออกมาเยอะแยะเลย เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ แค่นี้เราก็ได้ผัดคะน้ากุ้งสดแซ่บๆเพื่อนๆลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะทำง่ายๆสบายๆ คะน้ากุ้งสดเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆทำง่ายๆสบายๆลองทำนะคะ เห็นไหม ทำง่ายๆค่ะ ลองทำค่ะ